มาค่ะ มาให้ไพ่พรนภันอวยพรคุณนะคะ ทุกอย่างจะเป็นคำอวยพรหมดเลยนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ The World จริงๆไพ่ใบนี้ดูจากรูปแล้วมีความสุขมีความสุขนะคะไพ่ขอให้คุณประสบความสำเร็จได้รับโชคใหญ่ งานออนไลน์งานที่คุณต้องออกตัวต่อสังคมทั้งหลายทั้งปวงความเก่งความฉลาดความรู้ของคุณ วันนี้นะคะ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จมีความสุขได้ชื่นชมความสุขที่ตัวเองได้ทำอย่างมีความสุขนะคะ ขอไพ่ใบที่สองค่ะว่าอยากให้พรอะไรคุณ เงินทองก็ไหลมาเทมาสิคะ เมื่องานมันสำเร็จนะคะ จะไปไหนเสียเงินมันก็จะอยู่รอบๆตัวคุณนั่นแหละค่ะ ขอให้เงินทองไหลมาเทมาหมุนอยู่รอบตัวคุณมาจากทั่วทุกสารทิศนะคะ ไพ่ใบที่3นะคะ ขอให้ไพ่อวยพรคุณใบที่3ทุกใบคือคำอวยพรนะคะ ได้ไพ่ของ การ ฝ่าฟันทั้งหลายทั้งปวงวันนี้มันมีหลักชัยอยู่ข้างหน้านะคะไพ่บอกว่าขอให้คุณใช้ความพยายามอย่างที่สุด แล้วคุณจะไปถึง ความสำเร็จที่อยู่ตรงนี้แน่นอนนะคะอุ้ยวันนี้เป็นวันดีเลยค่ะ เป็นวันที่คุณได้รับโชคใหญ่จากการทำงาน ได้เงินแล้วก็ความเพียรพยายามของคุณจะนำไปสู่ความสำเร็จจะยากจะแค้นจะยากอะไรสักหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ชัยชนะอย่างน้อยคุณเห็นธงแห่งชัยชนะแล้ว วันนี้ไพ่ขออวยพรให้คุณสำเร็จนานับประการเงินทองหมุน